ผมมาแล้วนะครับผมนี่นะครับผม
เฮ้ย นี่ครับปลากระทิงครับ ดูครับนี่ครับ ตัวสวยๆโอ้หนึ่งตัวนะครับดูนะครับ
ไม่เหลือนะครับผม
นี่ครับ
นี่นะได้นะครับผมโอ้ยปลาอะไรนี่ครับ ปลาเสือนะครับผมตัวเล็กนะครับผม
นี่ครับ ตัว
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับSUBANGSOOนะครับผมวันนี้SUBANGSOOจะพาทุกคนมาตกเบ็ดนะครับผม วันนี้ว่างๆนะครับผมไม่มีอะไรทำนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่มีงานให้ทำแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็มาดู การขุดไส้เดือนก่อนนะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวเรามาหาไส้เดือนกันนะครับผมใช้มือนะครับผมใช้มือขุดนะครับผม สมัยนี้ไม่ต้องใช้มีดแล้วนะครับผม มือนี่ ไม่ธรรมดานะครับผมมือผมนี่นะครับผมไส้เดือนนะครับผมสดๆนะครับผม
นี่ครับ
นี่นะครับผมเรามาใส่เหยื่อกันนะครับ ใช้ไส้เดือนเลยนะครับผม เต้าใหญ่ๆนิดหนึ่งนะครับผม ปลากินจะได้เต็มคำนะครับผม โอเคครับผม เราใส่ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ใส่เหยื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับ
นี่นะครับ
หนึ่งนะครับผม คันนี้ อยู่ไหนเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะไปตกกันนะครับผมมาดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม ดูที่นะครับผม
นี่นะครับ
นี่แม่น้ำเมยนะครับผม ถือว่าสวยอยู่นะครับแต่น้ำขุ่น มากเกินไปนะครับผม โอเคครับผม
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ นี่นะครับผมใส่เบ็ดครั้งแรกนะครับผมใส่ไว้แบบนี้เลยนะครับผมง่ายๆนะครับ นี่น้ำลึกเกินไปครับผมเดี๋ยวขึ้นมาก่อน
เขาบุบเบอร์เลยนะ
ใส่บูบูแล้ว แล้วก็เสียบไว้แบบนี้นะครับผม ง่ายๆนะครับผมดูนี่นะครับ
นี่นะครับมาดูสุใส่เบ็ดนะครับ
เลย3คันนะครับผมมาดูครับ
นี่นะครับ
ที่สวยมากนะครับผมเมื่อกี้นี้มีคนมาก่อนแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้อยู่หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมารอดูกันนะครับผม
นี่นะครับวิธีเสียบเบ็ดนะครับ
ใส่ง่ายๆเลยนะครับผม
นี่นะครับ
นี่นะ นี่นะครับผมเสียบไว้แบบนี้เลยนะครับผม แป๊บนึงนะครับผมอันนี้ นะครับผม น้ำลึกเกินไปนะครับ
เบ็ดนี่ยาวกว่าตัวนะครับ
นี่ครับผมเรียบร้อยครับผม
นี่นะครับ มาดูคันต่อไปกันครับ
เลยคันเดียวนะครับผม
คันสุดท้ายนะครับ
สุดท้ายนะครับผม ช่วงนี้นี่ ปลากิน ดีนะครับผม แต่ว่าคนก็ตกเยอะนะครับผม
นี่นะครับ
หากินง่ายๆนะครับผม ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับ
อันนี้เป็นคันสุดท้ายนะครับเนี่ยรอยเสียบไว้ตรงนี้นะครับ
เบ็ดนี่ยาวแล้วนี่ลงน้ำนี่เหลือนิดเดียวนะครับผม
นี่นะครับดูนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ
โอเคครับผม เสร็จแล้วครับ ขึ้นมากันนะ โอเค เดี๋ยวรอดูตอนเราเก็บเบ็ดนะครับผม ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราเอาของกลับกันก่อนนะครับผมต้องรอสักพักนะครับผมปล่อยให้ปลากิน
เดี๋ยว สัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ
เพราะว่าถ้าปล่อยไว้ จับเสร็จแล้ว ขึ้นมาดูนี่มันจะเร็วเกินไปนะครับผมปลายังไม่ทันได้กินนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวกลับขึ้นไปรอ กันก่อนนะครับผมโอเคครับผม โอเคนะครับผมเราก็รอได้สักพักแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมไปกันเลยครับ นี่นะครับผมดูทางไปนะครับผม หมายเลขที่ขับ ดูทางนะครับผม เรามาถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมนี่นะครับผม ที่นี่สวยมากเลยนะครับผม แต่ปลานี่จะมีหรือไม่มีนี่มาดูกันอีกทีนะครับผมเพราะว่า โดนเขามาตกก่อนแล้วนะครับผม เดี๋ยวมันดึงคันแรกออกก่อนนะครับ
好乱啫，เดี๋ยวเหมียว
มันเจ๋งเลย
ตาเหมียวหมด
อ๋อ
นี่นะครับมา ดูเบ็ดนะครับ ไม่ได้นะครับ
ไม่โดนเลยนะครับผมมาดูกันนะครับผม
นี่นะครับ
นี่นะครับ
ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้นะครับผมไส้เดือนยังอยู่เลยนะครับผม น่าจะเขามา ทำ น้ำอันนั้นนะครับผมเดินเสียงน้ำ ใหญ่เกินไปนะครับผมน่าจะปลาหนีนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเอาใหม่นะครับผม
มาดูกันต่อเลยครับ
เลยหลายคันนะครับ สาม
เบ็ดก็เยอะอยู่นะครับ
คันทำอะไรเราไม่ได้นะครับผม
เดี๋ยวมาดูคันต่อไปนะครับ
นี่สองนะครับผม
นี่นะครับ
เฮ้ยโดนครับผม
ฟาดเขาจะ
โดนนะครับผม
นี่นะครับ
แต่ปลาอะไรไม่รู้นะครับผม
มาดูกันนะครับ ว่าได้หรือไม่ได้นะครับ นี่ครับ ได้ไหมครับ
ได้ครับผม
โอ้โห
แป๊บหนึ่งนะครับผม
ตัวแรกนะครับ มาดูกันครับว่าเป็นปลาอะไรนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้หนึ่งตัวนะครับดูนะครับ
ไม่เหลือนะครับผม
นี่ครับ
นี่นะ ปลากดคังนะครับผม
นี่นะครับหนึ่งตัวนะครับตัวแรกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันนะครับ
นะครับผม ตัวแรกผ่านไปนะ
นี่ครับสวยงามแตกหนึ่งนะครับ ดู
หนึ่งแต้มนะครับ
นี่นะครับ
ถือว่าไม่พลาดแล้วนะครับผม นี่นะครับผม ดูชัดๆเลยนะครับผม
ตัวแรก นี่นะครับ โอเคครับ นี่ครับ ไม่ได้นะครับ
ไส้เดือนหมดนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันต่อครับ คันที่สี่นะครับผม
นี่ครับดูกันครับ ไม่ได้นะครับ
ได้นะครับผม โอ้ย เอาออกมา4 คันแล้วโดนแค่ตัวเดียวอยู่นะครับ
นี่ครับเรามาดูเบ็ดคันต่อไปนะครับ
แป๊บนึงนะ น้ำลึกเกินไปนะครับผมเดี๋ยวถอดหมวกก่อนนะครับ
เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผม
โอ้โหไม่ได้นะครับ
แต่เหยื่อหมดเลยนะครับผม น่าจะโดนนะครับผม
ไม่หลุดนะครับตัวนี้
นี่ครับ
นี่ครับมาดูคันต่อไปนะครับ
ต่อไม้เยอะนะครับผมในน้ำนี้ ต้องดูให้ดีนะครับผม
นี่นะครับ
คันนี้น่าจะไม่โดนนะครับผม น่าจะติดกับตอไม้นะครับผม
จันก่อน
ไม่ได้นะ ต้องลงไปอยู่ดีนะผม น้ำนี่
นี่นะครับ นี่นะครับเรามาดูคันนี้นะไว้ได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ ไส้เดือนก็ไม่หมดนะครับ
โอเคนะครับผมเดี๋ยวมาดูของนะครับผม ได้นะครับผมโอ้ยปลาอะไรนี่ครับ ปลาเสือนะครับผมตัวเล็กนะครับผม
นี่นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ
มากินทำไมก็ไม่รู้นะครับผม
โอเคครับเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันครับ นี่นะครับ
อะไรนะ
มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหมครับ
ไม่ได้นะครับผม
ไม่ได้นะครับ
แต่เหยื่อก็หมดนะครับผม โอ้โหลงมาตั้งนานนะครับผมเพิ่งโดนตัวเดียวนะครับผม
สองตัวครับ
สองตัวแล้วนะครับผม
ตัวเล็กตัวหนึ่ง
กับปลาเสือตัวหนึ่งนะครับผม อุ้ย คันนี้นี่มีอาการนะครับผม ได้นะครับผม
ได้นะครับ
โอ้โห ปลาเสืออีกแล้วนะครับผม
<laughs>
นี่นะครับ โอ้ย เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวดูคันนี้ต่อนะครับผม นี้ไม่โดนอะไรนะครับผม
ไม่ได้นะครับ
เหยื่อหมดนะครับผม ปลาเล่นน่าจะมากินก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนนะครับผม
นี่ครับมาดูไว้ได้ไหมครับ
ปลาเสือมาอีกแล้วนะครับผม
ปลาเสืออีกตัวหนึ่งครับ
ปลาเสือได้3ตัวแล้วนะครับผม
นี่นะครับ
ถ้าตัวใหญ่นี่จะไม่ว่าเลยนะครับผมนี่นะครับ
เดี๋ยวไปดูคันอื่นต่อนะครับ นี่นะครับมาดูกันต่อเลยครับ <laughs> ไม่ได้นะครับเดี๋ยวคันนี้จะดึงออกนะครับ มาดูกันครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวนี้ยังอยู่เลยนะครับผม ไปกันต่อครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบ็ดไว้ตรงนี้นะครับผม ยังไงเราก็ขึ้นมาทางนี้นะครับผม
นี่นะครับวิวนะครับ ริมแม่น้ำเมยนะครับ มาดูกันต่อเลยครับ นี่นะครับ
โอ้แต่ละคัน ดึงออกมานี่ขึ้นมาง่ายๆเลยนะครับผม แบบไม่มีอะไรติด เลยนะครับผม
นั่นบัวเลย มาดูคันต่อไปนะครับว่าได้ไหมครับ นี่นะครับ
น้ำไม่ค่อยลึกนะครับผม น่าจะปลาอยู่แถวๆนู้นนะครับผม อันนั้นก็ลึกเกินไปนะครับผมก็ไม่ได้นะครับผม โอ้
โอ้ยได้ตัวหนึ่งครับ
ปลาลาย โอ้
ได้ตัวหนึ่งครับ
น่าจะ
นี่นะครับ
พ่อแม่ยัง ตั้งชื่อให้นะครับผมโดนตาด้วยนะครับผม นี่นะครับผม น่าจะออกมาโดนนะครับผม
ชุบบอ
นี่นะครับผม
หนึ่งตัวนะครับ
ไม่ได้กินจากปากนะครับผม แต่ก็ยังได้นะครับผม
<laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ
น่าจะเมานะผมตัวนี้ โดนอีกแล้วนะครับผม
ได้นะครับหนึ่งตัวนะครับโอ้โห
หนึ่งตัวแล้วนะครับผมสองตัวแล้วครับ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับผม
นี่ครับ
นี่นะครับผม หากินแบบบ้านๆนะครับผมคนเรานะครับผม นี่นะครับผมอยู่บ้านนอกนี้ต้องหากินแบบนี้แหละนะครับผม
นี่นะครับ กำลังได้เลยนะครับตอนนี้
นี่นะครับผม อยู่ใกล้ๆนะครับผมนี่นะ ปลาอะไรนะครับผมอันนี้นี่
นี่นะครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมหนวดนี่ยาวมากเลยนะครับผม นี่นะครับผม
ไปกันต่อเลยครับ
เดี๋ยวมันดึงออกคันนี้ครับผม
เดี๋ยวมาดูว่าคันนี้ได้ไหมครับ
ติดนะครับผม
มาดูนะครับมาลุ้นกันครับไปได้ไหม
ได้นะครับผม
โอ้โหได้แล้วตัวหนึ่งครับ
นี่นะครับผม
ติดกันเลยครับสามตัวนะครับ
ปลาอะไรนะครับผม ไม่รู้จักชื่อนะครับผมปลาตัวนี้นะ
นี่นะครับ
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 สวยๆนะครับผม
โอเคนะครับ สามตัวติดแล้วครับตอนนี้
ไปกันต่อนะครับผม มาดูว่า เราตกปลารอบนี้จะได้กี่ตัวนะครับ
เนี่ยมาดูคันนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ
ไม่มีอะไรแตะต้องเลย ดูนะครับผม
ดูนะครับ อากาศก็ร้อนอยู่นะครับ
แม่น้ำนะครับ
เราอยู่ริมแม่น้ำเมยนะครับตอนนี้
สบายสบาย
เดี๋ยวมาดูคันนี้ต่อนะครับ
โดนหรือเปล่า อันหนึ่งนะผมยังไม่รู้นะ
มาลุ้นกันครับ
น่าจะไม่โดนนะผม โดนต่อไม้ หมดนะผม
โอ้โหในหลุดครับตัวนี้
มันจะมีปลาเล็บมากินนะผม
ตัวเล็กเกินไปครับ
โอเคขึ้นมากันก่อนนะครับ
เดี๋ยวไปดูเบ็ดที่เราดักไว้ อันต่อไปนะครับ มาดูกันคันต่อไปนะครับ
นี่นะครับผม คันนี้นะครับผม
นี่ครับ
เบ็ดเหลือกี่คัน
แล้วก็มีคันนี้นะครับ เหยื่อไม่หมดนะครับ
ไม่มีอะไรกินเลยนะครับผม ว่างเปล่านะครับ
เดี๋ยวไปดูอีกคันครับ
ดูนะครับผมสถานที่ก็สวยนะครับผมปลาไม่มีได้ยังไงนะครับผม น่าจะ น้ำขุ่นเกินไปนะครับผม
โอ้เลยที่ว่าอย่างไรมา เนี่ยเราไปลำก่อน โอ้ยบุบบ้าพออยู่ โอ้ทั่วมาเลย มา
ช่วงก่อน
ลอยมาดูคันนี้นะครับ โอ้น้ำก็ลึกอยู่ครับ
นี่นะครับผม
นี่นะครับ คันนี้ก็มีลุ้นอยู่ครับ
มันจะมีปลาหรือเปล่าครับ
โอ้ ไม่ได้ครับ
โอ้ ไม่มีอะไรเลยนะผม ดูคันนู้นนะผม
มีคันหนึ่งครับ
มีอาการนะครับผมมีอาการนะครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
อาการสั่นเลยนะครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกัน มีหลายคันนะครับเบ็ดที่เราดักไว้ เดี๋ยวคันนี้เรา มาลุ้นกันครับ โอ้ไม่ได้นะครับ เหยื่อก็ ยังไม่หมดนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ
ดูนะครับผม
อันนี้ไม่ได้ไป3คันนะครับ
พอ ในน้ำนี่มีตอไม้เยอะนะครับผมเหยียบแต่ละทีนี้ร้องเลยนะครับผม อันนี้ก็ไม่ไหวนะครับผม
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู คันนี้แล้วก็คันนี้ครับดูคนละคันครับ มาดูกันครับไว้ได้ไหมครับ นี่นะครับ โอ้ไม่ได้นะครับคันนี้
อันนี้
โอ้ได้ครับได้ครับ โอ้ตัวใหญ่มากเลยครับดู
<laughs> ตอนนี้
ไม่ไหวนะครับถ้าได้แบบนี้
ว่าอะไรครับผม
ปลาเสือตัวใหญ่มากครับดู
ตัวใหญ่ที่สุดแล้วนะผม
แบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับ มาดูของสูตรนะครับไปได้ไหมครับ
โอ้ย โอ้ย โดนด้วยนะโดนด้วยนะ
ได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่รู้เลย
มาลุ้นกันครับว่าจะได้หรือไม่ได้
ไม่ได้นะครับผม
ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ลงไปข้างล่างต่อนะครับ
ติดอะไรก็ไม่รู้นะครับ
นี่เรามาดูคันนี้นะครับ โอ้ย ไม่ได้ครับ โอ้เหยื่อหมดนะครับ
ตัวนี้นี่
เหยื่อหมด
กูหลัดเครียดกูหลัดท้อ
นี่ครับมาดูกันครับ
เดี๋ยวมาดูคันนี้ต่อนะครับผม คันกับอะไรไม่รู้นะผมได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ได้นะครับผม นี่นะครับผม ปลาชนิดนี้อีกแล้วนะครับผม ผมนี่เครียดมากเลยนะครับผม
ปลาเสือปลาเสือ
นี่นะครับผม
นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันนะครับ อ๋อซูบาร์บ้าเหรอ เดี๋ยวนี้ คันนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราให้สุมาดึงครับ นี่ครับ มาดูกันนะครับ ว่าเป็นปลาอะไรนะครับ
ได้นะครับผม ออกมาแล้วนะครับผมนี่นะครับผม
เฮ้ย นี่ครับปลากระทิงครับ ดูครับนี่ครับ ตัวสวยๆเลย
ปลากระทิงนี่ ช่วงนี้นี่ โดนไม่ค่อยบ่อยเลยนะครับผม
โอเค
ตก แต่ละครั้งนี่จะได้ตัวสองตัวเองนะครับผม นี่นะครับผม ปลากระทิงมาอีกตัวแล้วนะครับผม ครับผมเราก็ตกเพียงครั้งเดียวนะครับผมพออยู่พอกินนะครับผมนี่นะครับผมปลาที่เราได้นะครับผม
นี่
ตกครั้งเดียวนะครับผมหิวข้าวแล้วนะครับผม ไม่ไหวแล้วนะครับผม ปวด ท้องนี่ร้อนแล้วนะครับผมนี่นะครับผม
นะครับผมนะครับผม
ก็พอได้กินอยู่นะครับผม
นะครับผม
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผมอยากให้เราไปทำอะไร ตกปลาที่ไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับผมเดี๋ยวเราทำให้นะครับผม เราก็จะพยายามทำให้นะครับผมแต่ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่างานก็เพิ่งหมดไปนะครับผม งานใหม่ก็จะออกมาอีกแล้วนะครับผม ก็ขอตัวลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมขอสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องSUBANGSOOด้วยนะครับ